สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาเห็นคลิปของเรานะคะ อ่ะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับ สี่สาวน้องนอยนั่นเองนะคะกิจพี่ปกติ VIP นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เมื่อวาน เฉพาะกิจหลุดนะคะสำหรับน้องสำหรับนอยนะคะสี่นอยนะคะกิจพี่ปกติ VIP ก็คือ กิจหลุดนะคะ แต่ว่าลาวมาเต็มๆเลยนะคะสำหรับใบลาวนะ ถ้าใครตามแนวทางลาวของเรานะคะ จะรู้ว่าคือเข้าเลยนะคะสำหรับลาวนะ นอยก็ได้อยู่นะคะ อ่ะ สี่นอยของเราวันนี้ไป ไปวินหกตัวแล้วก็วินห้าตัวนะทุกคน ใช่ ไปวินหกตัวแล้วก็วินห้าตัวนะคะ วินหกตัวแล้วก็วินห้าตัว วินห้าตัว อืม เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง วันนี้ไป สำหรับนอยนะคะนอยนะคะสี่นอยนะคะ ไปหนึ่งเก้าศูนย์นะคะหนึ่งเก้าศูนย์นะคะ ใครค่าใครจะวินแค่สามตัวก็คือหนึ่งเก้าศูนย์นั่นเองนะคะ หนึ่งเก้าศูนย์ แต่ถ้าอ่าวันนี้ฟันหนึ่งนะฟันหนึ่งรองเก้านะคะ แล้วก็มาอีกหนึ่งตัวก็คือศูนย์นั่นเองนะคะ แต่ว่าจะเราจะ ฟันหนึ่งรองเก้าให้นะคะ ฟันหนึ่งรองเก้านะคะ ฟันหนึ่งรองเก้านะคะ ฟันหนึ่งรองที่เก้า ถ้าเล่นแค่หนึ่งกับเก้า ถ้าเล่นแค่หนึ่งกับเก้านะคะหนึ่งกับเก้านะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดซื้อเก้าสองอย่าลืมซื้อหกสองนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดซื้อเก้าสองอย่าลืมซื้อหกสองนะคะ อ่าเราจะเขียนใส่กระดาษให้ดีไหมอ่ะ กระดาษหนูไปไหนแล้วอ่ะ เป็นนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดถ้าใครจะไป เดี๋ยวนะ ดาวเมื่อคืนก็ปังเนอะดาวเมื่อคืนได้แบบ ได้ได้เยอะ อ่าถ้าใครตามแนวทางของเรานะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงหาปากกาก่อนเด้อ วันนี้ไป เดี๋ยวนะคะ หนึ่งไปละ เดี๋ยวนะคะหนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่สองนะคะหกอ่านี่คือวินหกตัวแล้วก็ หนึ่ง เก้าศูนย์สี่สองนะคะ ฟันหนึ่งลอง ฟันหนึ่งลอง นะฟันหนึ่งลองเก้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขียนให้นะคะ เผื่อใครจะไม่เข้าใจนะ คลิปนี้ไม่ต้องรีบนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือตัววินนะทุกคน นี่คือตัววินนะคะ วิน วิน อ่า วินหกตัวได้ แล้วก็วินห้าตัวได้นะคะ ไป ฟันหนึ่ง ลองเก้านั่นเองนะคะ ฟันหนึ่งลองเก้านะ นะคะ นี่เลยนะคะ ฟันหนึ่งลองเก้านะคะ ฟันหนึ่งลองเก้านะคะ ถ้าใครจะวินนะ ถ้าใครจะวินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะแล้วก็เน้นให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะแล้วก็เน้นให้นะ เจาะเน้น เจาะเน้น ถ้าใครไป ถ้าเจาะนะคะ เจาะ เจาะหนึ่งเก้านะคะ ในตัวของเขาเองนะคะ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า แล้วก็หนึ่งศูนย์ อย่าลืมศูนย์เจ็ดนะทุกคน แล้วก็ศูนย์สี่ศูนย์สองนะคะ ก็คือวินในนั้นแหละ ศูนย์สี่ศูนย์สอง แล้วจะมีสองหกด้วยนะคะ สองหก สองหกก็คืออันนี้ไงทุกคน นี่สองหกอยู่ตรงนี้ ถ้าสองหกอย่าลืม อย่าลืมสองเก้านะทุกคน อย่าลืมนะคะ แล้วก็หนึ่งสองค่ะ หนึ่งสอง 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 แล้วก็อย่าลืมสองเจ็ดนะ หนึ่งสอง อย่าลืมสองเจ็ดนะคะ หนึ่งสอง อย่าลืมสองเจ็ดนะ แล้วก็ศูนย์แปดศูนย์สาม สามแปดหนึ่งแปดนั่นเองนะคะ สามแปดหนึ่งแปดนะ สามแปดหนึ่งแปด อ่ะ ทุกคนฟังให้ดีนะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า แล้วก็หนึ่งเก้านะคะ แล้วก็ศูนย์สี่ศูนย์สอง สองหกหนึ่งสอง อย่าลืมสองเจ็ด ซื้อสองหก อย่าลืมสองเก้า นะคะ แล้วก็จะมีศูนย์แปด ศูนย์สาม สามแปดหนึ่งแปดนะคะ อ่า นะคะ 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 ประมาณนี้ อ่ะ เราจะมาเขียนเน้นให้นะคะ ทุกคน ย้ำอีกรอบนะคะ หนึ่งศูนย์ ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ อย่าลืม ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์สอง สองหกหนึ่งสอง ศูนย์แปด ศูนย์สาม หนึ่งแปด แล้วก็ สามแปด นั่นเองนะคะ อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะมาเขียน จะเขียนเน้นให้นะคะ ว่าเราเน้นอะไรนะคะ เน้นอะไรนะ คลิปนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องรีบนะ ปากกาหมด อ่า หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า ปากกาหมด นะคะแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เน้นก็คือหนึ่งเก้าหนึ่งสามศูนย์สามนะทุกคน เน้นนะ เน้นนะคะ นี่นะคะสำหรับตัวเน้นนะนี่ค่ะ เน้นนะคะ ลายมืออาจจะไม่สวยนะทุกคน แป๊บนึงนะคะ แป๊บหนึ่ง นะคะ นี่คือตัวเน้นนะคะ นี่คือตัวเน้นนะ เน้นเน้นเลยนะคะ เน้นหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดศูนย์สามหนึ่งแปดนะคะสำหรับตัวเน้นของเรานะคะ แต่ทุกคนอย่าลืมวินนะคะ ตัวเต็มเต็มก็คือ หนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าศูนย์สี่ศูนย์สอง สองหกหนึ่งสองนะคะศูนย์แปดศูนย์สามสามแปดหนึ่งแปดนะคะ จับสามตัวเดี๋ยวเราจะมาเน้นเอ่อเราจะมาบอกให้ตอนคลิปใบสีขาวนะทุกคนนี่เรามาบอกก่อนนะคะ ไปฟันหนึ่งนะคะ ทุกคนฟันหนึ่งนะคะ ฟันหนึ่งลองเก้านะ ฟันหนึ่งลองเก้านะคะ นี่คือตัวเน้นนะทุกคน อ่านี่ นี่คือเน้นนะ นี่คือเน้นนะคะ นี่คือเน้นนะทุกคน นี่คือเน้นนะ เน้นเน้นนะคะ เห็นไหมนี่คือใบเน้นนะ อันนี้คือใบเน้นนะคะ ใบเน้นนะ นอกจากเน้นก็จะมีมีศูนย์สอง มีศูนย์สี่ มีสองหก แล้วก็มีหนึ่งสองนั่นเองนะคะ ก็คืออยู่ในตัววินนี่หมดแล้วนะคะ อ่า ประมาณนี้นะ ฟันหนึ่งลองเก้านะคะ ถ้าใครเล่นศูนย์ก็ได้นะคะ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้าก็ได้ วันนี้เด่นสามหกนะสำหรับสี่สาวน้องนอยนะคะ สี่สาวน้องนอย กิจพิปกติ VIP นั่นเองนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะ อ่า สามตัว สามตัวก็คือ ศูนย์สี่สอง หนึ่งเก้าศูนย์ แล้วก็สองหกหนึ่ง แล้วก็ศูนย์สามแปดนั่นเองนะคะสำหรับ สามตัวนะคะสำหรับสี่สาวน้องน้อยกิจพี่ปกติ VIP นะทุกคนอย่าลืมนะคะ นี่เลยนะคะ อ่า ฟันหนึ่งลองเก้านะคะ แล้วก็จะมี เน้นนะ เน้นนะคะ เน้นนี่คือตัวเน้นนะทุกคน นี่คือตัวเน้นนะคะ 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 นี่คือตัวเน้นเลย เน้นหนึ่งเก้านะคะ นี่นะคะ นี่คือตัวเน้นนะคะ นี่คือตัวเน้นเลยนะคะ แล้วก็จะมี ศูนย์สี่ ศูนย์สอง หนึ่งสอง หกหนึ่งสอง ประมาณนี้นะคะ ทุกคนอยู่ในตัววินหมดแล้ว อันนี้คือตัววินนะ วินหกตัวได้วินห้าตัวได้นะคะ แล้วก็ไปหนึ่งลองเก้าได้เลยนะคะสำหรับสี่น้อยกิจพี่ปกติ VIP นั่นเองนะคะ นี่แบบบ๊อบบอกก่อนเลยนะเนี่ยนะคะ นี่นะคะ ถ้ามีเวลาก็จะมาบอกนะทุกคนนะคะ ซื้อหนึ่งศูนย์ ซื้อหนึ่งศูนย์อย่าลืม ศูนย์เจ็ด เออ ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนนะสำหรับสี่สาวน้องน้อยนะคะ สี่ตัว เอ้ย สามตัวก็ศูนย์สี่สอง หนึ่งเก้าศูนย์ สองหกหนึ่ง แล้วก็ศูนย์สามแปดค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับสี่น้อยนะคะ สี่น้อยนะ ถ้าใครไม่เข้าใจกอคลิปนะคะ กอคลิปได้เลยนะคะ เพิ่มจากตรงนี้มาก็จะมี ศูนย์สี่ ศูนย์สอง สองหก แล้วก็หนึ่งสองนะคะ ประมาณนี้ ทั้งหมดจะมีสิบเอ็ดคู่นะคะ ประมาณนี้ ชอบวินไปวินนะ อ่ะ ชอบวินไปวิน ชอบวิ่งลูดไปวิ่งลูดนะคะ ชอบเจาะไปเจาะนะคะ ชอบเน้นไปเน้นนะคะ ทุกคน ชอบตัวเด่นก็สามกับหกนั่นเองนะคะ ทุกคนประมาณนี้นะ อ่า ผิดถูกอย่าว่ากันนะคะ ทุกคนขอให้โชคดีนะคะ สีสาวน้องน้อยเด้อ